อยู่นิ่งๆแล้วได้เงินนี่หน่อยเล่น TikTok ด้วยใช่ไหมตอนนี้คือใครตามนี่หน่อยในเฟซไปลองดูใน TikTok ด้วยก็ได้นะความรู้ไม่เหมือนกันนะใน TikTok เป็นคลิปสั้นที่มีประโยชน์มากเลยคุณจะได้ความรู้ได้แบบดีมากใน1นาทีแล้วพอนี่หน่อยไปเล่นในนั้นใช่ไหมก็จะมีแบบน้องๆถามมาเยอะมากว่าพี่นิดหน่อยยังไม่รู้จะเรียนอะไรเลยแต่แบบอยากอยู่เฉยๆแล้วได้เงินโอเคอยากอยู่เฉยๆแล้วได้เงินนิดหน่อยบอกเลยนะว่านิดหน่อยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากอยู่เฉยๆแล้วได้เงินนิดหน่อยอยากมีความสุขแล้วได้เงินด้วยเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีเงินในระดับหนึ่งแล้วก็รู้ว่าถ้าไม่ทำงานก็มีเงินเข้าแต่คุณจะรู้เลยว่าชีวิตที่มันไร้ค่ามันเป็นยังไงพูดจริงนะแล้วนิดหน่อยก็บางคนบอกไม่ใช่หรอกนู่นนี่นั่นคุณต้องไปถามคนที่เขาผ่านมาแล้วคุณลองมาถามคนที่เขาเกษียณดิบางคนเฉาเลยบางคนจากที่ตอนทำงานอยู่ไม่แก่แต่พอเกษียณมาแล้วแก่เลยเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้แก่เนี่ยมันไม่ใช่วัยนะมันคือใจเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่เฉยๆแล้วได้เงินไม่ดีหรอกคุณต้องมีความสุขแล้วได้เงินด้วยที่เราอยากได้เงินเพราะอะไรรู้ป่ะเราคิดว่าเรามีเงินเยอะๆเราได้ไปเที่ยวในที่ที่เราต้องการเราซื้อของที่เราต้องการได้เราเลี้ยงดูคนที่เรารักได้เราจ่ายภาษีได้ถูกต้องแล้วเราจะมีความสุขนี่เนยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ความสุขมันไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้เพราะฉะนั้นให้คุณตั้งไว้เลยว่าทำงานที่รักแล้วมีความสุขเราได้เงินด้วยเติมเต็มในชีวิตด้วยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ complete มากที่สุดนี่เนยอยากให้น้องๆทุกคนตั้งแบบนั้นหาสิ่งที่รักให้เจอแล้วให้สิ่งที่รักนั้นมีคุณค่าให้กับคนอื่นให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ไร้ค่าเราได้เงินด้วยแล้วเอาเงินนี้ไปช่วยเหลือคนได้จ่ายภาษีให้ประเทศได้นี่แหละคือความสุขแล้วนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆคือนิดหน่อยไม่บอกนะว่ามันผิดหรือไม่ผิดเพราะว่านิดหน่อยก็เคยเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นเพราะตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วก็ไม่รู้ภาษาอะไรไม่เข้าใจชีวิตสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ที่ผ่านอะไรมาแล้วเยอะไม่ว่าจะเป็นความลำบากตอนไม่มีเงินหรือว่าตอนทำธุรกิจมาด้วยตัวเองตอนมีเงินแล้วตอนมีทั้งเงินมีทั้งเวลานิดหน่อยบอกเลยว่าตอนนี้นิดหน่อยก็มีทั้งเงินแล้วมีทั้งเวลาแต่มันไม่มีความสุขหรอกถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เติมเต็มให้ใครเพราะฉะนั้นตั้งปณิธานไว้เลยว่าสิ่งที่เรารักทำเป็นอาชีพได้หาเงินได้ช่วยเหลือสังคมได้เติมเต็มตัวเขาและตัวเราได้นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นตั้งเป้าไว้ว่าคุณอยากเป็นอะไรแล้วสิ่งนั้นต้องช่วยคนอื่นได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ